โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ คุณอยู่กับผม TsuinoYumich นะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ มารีวิวเว็บใหม่สำหรับ D4DJ นะครับนะ Victory for you นะครับ ชื่อเวนนะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเถิดนะครับ ว่าจะมีอะไรแจ่มๆบ้างนะครับนะ ก็แอบบี้นะครับค่าอนุญาตข้ามให้หมดเลยนะครับนะ ไม่รู้นะครับ มันคือเว้นอะไรนะครับ ไม่เคยเล่นนะครับ เพิ่งอัปเดตเข้ามาประจำวันที่13หรือ14ไม่รู้นะครับนะสักวันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูของแรกกันก่อนนะครับ อันดับแรก ก็มีไอ้นี่นะครับ เอโมจิเอลเซียนะครับนะ แล้วก็มีพื้นนะครับนะ ก็ค่อนข้างสวยอยู่ แล้วก็มีเพชรให้ด้วยนะครับ ของแรกก็ตามนั้นแหละนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรดีหรือแจ่มๆนะครับอ่ะเว้นสล็อตด้วยนะครับเว้นสล็อตด้วยนะครับนะ ก็นะครับขออนุญาตเข้ามาที่กาชาก่อนนะครับ เกือบเข้าขับอีกแล้วเป็นห่าอะไรไม่รู้นะครับนะ ดูตัวละครนะครับ ตัวแรกนะครับโซเฟียนะครับ ตัวที่2เอลเซีย แล้วก็ตัวสุดท้ายเวโรนิก้านะครับนะ เวโรค่อนข้างสวยนะครับ ซีรีส์นี้นะครับนะต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการจัดตัวละครดีกว่านะครับ เข้ามาที่ unit นะครับนะ ก็แอบบี้นะครับ ผมก็โหดอยู่แล้วนะครับแอบบี้แม่เขานิยมเขาบอกว่าให้เป็นดอกทานตะวันนะครับนะแอบบี้แม่นะครับขอแนะนำเป็นนีโอโซเฟียแล้วก็เอลเซียเวโรนิก้านะครับนะประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนนะครับ ว่ามันมีหรือเปล่านะครับ ดอกทานตะวันอะไรนะครับนะ มันก็มีแต่ผมขี้เกียจจัดว่ะโซเฟียก็มีอยู่แล้วนะครับเอลเซียก็มีนะครับของซัมเมอร์นะครับ status มาค่อนข้างที่จะอ่อนด้อยนะครับสับปีก็ได้นะครับ แต่ขี้เกียจใส่เนาะแล้วก็นีโอโอ้โหไม่ไหวนะครับนีโอก็ค่อนข้างแย่นะครับเป็นว่าแอบบี้วันนี้ผมขออนุญาตเอา มันเอาขึ้นมาไงอ่ะโอเคผมขออนุญาตเอาเวโรนิก้าแล้วกันขึ้นมานะครับนะประมาณนี้แหละจัดตัว ก็มาเข้าเว้นกันดีกว่านะครับ เว้นเหมือนจะหมดวันที่23นะครับนะ ก็เป็นเว้นสล็อตนะครับ มาค่อนข้างนานเลยนะสล็อต มีตัวแจกนะครับนะเพชรก็65นะครับ300นะครับ รวมกับของไอที่แรกในเว้นนะครับน่าจะอีก300นะครับ600เพชรเองของเว้นเนี่ย น้อยจัดเลยนะครับนะ มีนีโอแจกนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะดูสวยอยู่นะครับนีโอ โอเค ประมาณนี้แหละมันไม่มีอะไรเลยโอ้มีอาโตมี่ด้วย นะครับ ไอเทมพิเศษนะครับไอเทมพิเศษเลย สำหรับผมก็ถือว่ามันก็ดีแหละนะครับ มันหายากเนาะแต่ไอ้พวกนี้มันหาได้ฟรีทีหลังนะครับ ถึงแม้เราจะ ไม่ได้ลงเว้นหรือขี้เกียจลงเว้นนะครับ เราก็สามารถหาได้นะครับ มันไม่ใช่ของ limited อะไรขนาดนั้นนะครับอ่ะ อีเวนต์นะครับ ก็มีทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยประมาณนี้แหละนะครับนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับโอกาสหน้าไปคลิปอะไรก็อย่าลืมรอดูได้ช่องนะครับสำหรับวันนี้ ไปก่อนเนาะอย่าลืมดูคลิป short ของผมแล้วกัน แล้วก็คลิป ใหม่ล่าสุดนะครับ จากเกม Cat Fantasy เนาะ